สวัสดีครับ Street Food Bangkok Thailand นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้าน ยำนะครับ ที่ ถนนคนเดินนะครับนี่ครับโอ้ติดทะเลเลยบรรยากาศนะ กับร้านเจ๊อรยำแซ่บนะโอ้มาดูก่อนมีอะไรบ้าง นี่เลย ลูกแก้วนะฮะ ก็ไม่ใช่ครับไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะเป็นปลาทะเลนะ ปลาหมึก หมึกอ่า หมึกหมึกวายนะฮะ
ทานข้าวกันจ้าข้าวกล่องข้าวถุง
กุ้ง
ค่ะสองร้อยจ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ครับ สองร้อยนะฮะ
อันนี้อะไร ใส่เส้นเปล่าใส่เส้นวุ้นเส้นเปล่า
ปลาทาไก่นะฮะ
ใช่
ปลาทาไก่นี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
ได้แล้วเหมือนสิบบาท
ถ้าปลาทาคนนี่แพงหน่อย <laughs> ปลาทาไก่หกสิบบาทนะฮะ อ๋อต้องไปลวกก่อนเนาะ นี่วันนี้มีปลาหมึกด้วยนะปลาหมึก ปลาแซลมอน ร้านนี้ก็จะใช้แบบ พริกแห้งนะ
ใช่พริกแห้ง อันนี้ยำบ้านๆ
นี่ ยำบ้านๆเหรอ ยำบ้านๆสูตรประจวบคีรีขันธ์นะ
ยำบ้านๆกินได้
ยำแบบเบิร์ดเบิร์ดบ้านๆพอกินได้ พอแหลกไล่
<laughs> พอแหลกได้
<laughs> พอแหลกไล่นะฮะ
ไม่แพงคนบ้านๆกินได
ไม่ได้อวยตัวเองนะไม่ใช่ว่าไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไม่ได้อวยนะแต่ว่าพอแหลกไล่นะ
้ ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องนี่
ไม่ต้องถึงขนาดอวยกันไส้แตกใช่ไหมนี่ละ
ใช่ ได้
ลูกค้ามากินกันเยอะนะฮะ
ก่อนนะคะถามได้นะคะ อันนี้หกสิบบาท
โอ้หกสิบบาทได้เต็มถ้วยเลยข้างโน้นไปส่องไม่ถึง
นี่
นี่ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาร้าป่ะ ขอเผ็ดๆนะคะเผ็ดได้
นี่เขาบอกขอไปเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ด
แถมพริกแถมพริก เอ๊ะใครมาร้องเพลงอยู่ใกล้ๆนี่ นี่ ใส่ปลาร้านัวๆ
ข้าวกล่องกันจ้า
เฮ้ยนี่มันหมึกไข่เลยนะเนี่ย โอ้ไข่เต็มไข่เต็มเลยนะ นี่ไม่ใช่หมึกธรรมดานะ
หนึ่งร้อยจ้า
โอ้นี่หนึ่งร้อยนี่ดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไข่ไข่ไข่
ใส่เป็นข้าวโพดมะม่วงได้ ข้าวโพด เท่าไหร่นะคะร้อยหนึ่งค่ะ
เนี่ยไข่ไข่เต็มเลยนะฮะไข่เต็มตัวเลย หมูนานุ่นเทไปแล้ว หนึ่งร้อยบาท
เอาอะไรดี
มีพวกใส่ข้าวคั่วมีปะ
ข้าวคั่ว
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้เอามาข้าวคั่วดิ
อ๋อข้าวคั่วเขาเอาไปคล้ายๆลาบใช่ไหม
ใช่ หนึ่งร้อยขึ้นค่ะถ้าแบบประเภทไข่ไข่ไข่แล้วก็แซลมอนแล้วไข่มันได้แค่หนึ่งร้อยขึ้น
ไข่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 
ข้าวแซลมอนพวกไปได้เท่าไหร่สองอย่าง
แซลมอนแล้วก็ นี้สองร้อย
อ่านี่
ปลาร้าหรือไม่ล้า
แซลมอนกับไข่ปลาเรียวเซียว ฮะไม่ล้าเหรอ
ล้า
อ๋อล้าล้า ปลาร้านัวปลาร้านัวเจ้านี้
ข้าวกันจ้า
น้ำยำก็จะประมาณนี้นะซ้ำๆกันนะแต่ว่าไอ้ส่วนที่แปลกก็คือจะใส่อะไรเข้าไปเท่านั้นเอง
เปลี่ยนเป็นปลาหมึกได้ไหมอันนี้กับปลาหมึกก็ได้
นี่เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ <laughs> ไข่เยอะไข่เยอะ
ไข่เยอะ
ชอบไข่ชอบไข่
ใส่เป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ยำแซลมอน ล้างแซลมอนแยกน้ำเขา
ไหนไหนไหนแม่ค้าส่องหน่อยโอ้โหแม่ค้า
ไหลบัวนะคะ
ไหลบัว
ใส่ได้นะ
แม่ค้าอ๋อเขาทำฝั่งนั้น
จ้า
นี่นี่นี่ ใส่ไหลบัว ถ้าแบบนี้คือสองร้อยบาทนะ
ใช่
ไข่ เรียวเซียวปลาหมึก
สองร้อยค่ะ
อ่า two hundred baht only two hundred baht only.
อะไรดีคะ มาได้แหละ ได้เลย ไหลบัวมะม่วง ข้าวโพด อันนี้สองร้อยจ้ะชุดนี้ ใส่เป็นไหลบัวกับมะม่วงเนื้อข้าวโพดดี ทานข้าวกันจ้า ม่วงได้ข้าวโพดได้นิดหน่อย นะคะขายให้หมด บาทจ้า แต่ละคนผู้โขทัย ไม่ ฮะ ฉันมาอยู่นี่ตั้งแต่ อายุสิบกว่าปีไงเป็นคนประจวบแล้ว ชาปลากระเบนจ้ะ สแกนได้เลยจ้ะสองร้อยค่ะ เป็นคนเป็นคนประจวบแล้ว
<laughs> สั่งแล้วจ้า โอ้นี่เยอะจังอะไรนั่นน่ะ รวมมิตร
อันนี้หมึกสายกับกุ้ง
อ๋อหมึกสายกับกุ้ง หมึกสายกับกุ้ง
หมึกสายกุ้งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท โอ้ น่ากิน สูตรยำแซ่บ
อะไรดูกันจ้า
พริกแห้ง
ข้าวกล่องข้าวถุงแกงถุงกันค่ะ เราแพ็กกันใหม่ๆเลยนะคะของเราพร้อมทานได้เลยค่ะ ก็เลิกไหววันเนี้ย อ๋อเอาไปเลยเหรอ ให้แบงค์ทานอีกแล้วเหรอ รถเธอไอ้กุ้งให้ลูกให้หลานเดินเข้าไปทางนู้นเหรอวะ
ยำมาเนี่ย
นี่เดินมานี่แล้ว มานี่แล้ว สั่งได้เลยจ้า เอาแบบไหนดีแบบนี้มีไหมแล้วสิบบาทก็ยี่สิบบาทยี่สิบบาทจะเป็นตรงนี้ ลองนั้นสิบบาทหมดทุกอัน เลือกได้นะมาม่าก็เลือกได้นะตรงเนี้ย
ยำอะไรเจ๊ออน
นี่ยำมาม่าค่ะทางโน้น
อ๋อ
มาม่าแล้วจะให้ลูกค้าเลือกเลยไง เท่าไหร่ก็ได้
อ่าฮะ
เอามาม่ารสอะไรเลือกให้แม่เลยใช่ไหม อ่ะเอาไป ทำน้ำให้ละ